เอา ทักทายสบายดีพี่น้องป้องปาย เบิดหมู่สุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ ก็ไปหาหนูพี่น้องมื้อนี้ เราจะไปใส่แหวกันนะ หวยก็บ่ถืกพี่น้องเอ้ย ซื้อ 760 มันออก 761 แต้มเดียว เนาะ พอละเอ้ย โอ้ย บรรยากาศป่ามันหกคัก สิหลายสิหน่อย สิพาไปมึง ตอนนี้เราอยู่ที่นครสวรรค์นะครับท่านผู้ชม อยู่อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ <sighs> เด็กก็บ่ถืก โอ้ย สิ่งเลยวะ <sighs> แต้มเดียว 60 ออก 61 นี่เป็นไปมาใหม่ หลายครั้งแล้วนู่น มึงส่ง นี่หอดเห็นพุ่นน่ะ หอดต้นค้อนพุ่นน่ะ <coughs> โอ้ย สิมีหอดต้นฟ้อนพุ่นแล้วนี่ คักปะนี่ มันหกแห้ง ฮะ
คือว่าอาจารย์คือบ่ดังพุ่นน่ะ
พูดห้อยหนูใหญ่พุ่นน่ะ ไปพี่น้อง ให้พ่อพี่มึง
เดี๋ยวว่า
ห้อยหนูคั่ว มากอง มากองเขาแล้วมันสิจังเนาะ คือสิว่า เอาเขาเปลือกมากอง
เนี่ย มาเบิ่งดูนี่ เดี๋ยวพ่อมาเบิ่งก่อน มาเบิ่งก่อน
พี่เดี๋ยวคล้องมันตัวผีอ้วน พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ มาใส่แน่นี่ไหม
เออ สิล้อม สิล้อม ล้อมคอกเลย เดี๋ยวหา ไล่หาก่อน ไล่หาก่อน
นี่ครับ ที่จะคล้องมัน นี่ ไม่ใส่นี่เมาเลยเนาะ นี่ พูดขึ้นไปไต่คอนพูด
นั่นดิ เที่ยวเลยฮะ
พูด พูด แม่นแล้ว
นี่ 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 เห็นบ่นี่ ลุง ลุง นี่เห็นบ่นี่
แม่น
ยามเมื่อคืนนี่เด้ ใบไม้นั่น แม่นแล้วนี่
นี่ นี่ นี่
ได้ อาจารย์นั่งบนหลังแข็งเลย
มามึง มามึง คล้องเห็นแน่นี่ โอ้ย ใส่ ใส่นี่ มาใส่นี่ได้นี่
ตอมวงเลย นั่นน่ะ ข้างกล้องอะไรมานี่
นี่ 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 เห็นบ่นี่ นี่ เป็นไปได้เลยนี่
เห็น เห็น เห็น
จัดไป จัดไป
เนี่ย กลับอยู่ไสกลับอ่ะ
กลับอยู่หม่องที่แรกเลยครับ เดี๋ยวจัดให้
นี่นะ นี่ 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 หอย โอ้ย หอย โอ้ย มันใส่มึงอยู่ซะแล้วนี่ เนี่ย เอามึงนี่นะ
ใส่
นี่แม่มันคือเปลี่ยนเนี่ย
เออ แม่น แม่น
เปลี่ยนแท้ เอาที่ทีหลังมึงนี่เนาะ
ล้อมเลย เออ หกคักพี่น้องเลย แต่ว่าคันมากองเขาเดี๋ยวมันสิจังนี่เนาะ ใส่ละ ใส่ละ
ฝากตัวใส่ก่อนเลย
ใส่ละนี่บ่มา โอ้ย แกนนี่นะหมอแห้งเนี่ยนะ อ๋อ
ทำไมเนาะ
อย่าลงแถวเด้อ
บ่ลงดอก บ่ลงดอก
เอา
โอ้ย
เอา
เอาดีๆ เด้อ อย่ามันลงเด้
บ่ลงนะ
เอาเด็ด
ต้องไปได้ตัวตามมาอีกที
เออ ไปทางพุ้น ไปทางพุ้น
เอาครับ นี่ เกียร์กล้องมัน เห็นบ่ เห็นมันนอน โอ้ นี่เดี๋ยวกลับเลย เอาไป
นี่ไหมครับ บ่หันเลยบ่ ปูนข้างในปูนยังจังเลย
เอาข้างในบ่ได้นี่
เอาแล้วแต่แล้ว
แต่ สีน้ำจังยำไง
นี่หม่องนี้ ทางแอบหม่องนี้ ไปได้บ่รอดได้หม่องนี้นี่
นี่มันเคลียร์มื้อเช้านี่ตัวนี่แม่ นี่แม่ โอ้ ฝุ่นหูมันแม่
นี่ลุง ฮะ หม่องนี้ไปได้บ่รอดเลย
ไปบ่รอดแล้วนั่น
คิวใหม่เลยนี่
แล่นไต่ค้อนน่ะ
ไปหานั่นล่ะนะ
โอ้ ห้องเคลียร์
คือ
โอ้ย
เป็นไง ยาววะ
สูงมัน หมองมันขึ้น
ลูกพี่ ลูกพี่ อ้อมไปเลยลูกพี่ได้ทั้งคนเด้อ
หมองมันขึ้น
เออ ลอง
คักจังวะ คัก นี่ นี่มาใส่ข่อยจักบาทเด้อ หม่องนี้เด้อ
อันนี้เขาใส่ละเด้
บ่ ดักให้อีกจักบาทแน่นี่ บ่เทื่อมันขึ้น
โอ้ย เดี๋ยวมันสิเบิด บอกของแข็งสิบ่ได้ใส่ หม่องแข็งไงอยู่นะผมพูดน่ะ
เออ เอา
มันใส่หนูแข็งนี่
เออ ใส่เขาเนี่ย ใส่เขาเนี่ย
นี่แม่ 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 นี่
เอาครับ ครับ ครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
เฮ็ดให้ข่อยแน่นี่
เออ ใส่ นี่แม่ มา มา มา
นี่ นี่
อ่ะ เอาซื้อนี่เห็นปะ
เออ มาเหลือแท้นี่ มาแท้นี่ เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่นี่
แม่น แม่น
ใบไม้ยังขูลงอยู่นี่ ใบไม้เขียวๆ นี่ มาเหลือแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อแลงนี่ได้ลุ้นแน่นอนเลย สองหลัง สามหลัง สามหลัง เออ
สั่งบ่
เออ พี่ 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 เอา สามหลังแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย คัก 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 โอ้ย นั่น เออ ถ่ายวิดีโอพร้อมมาเถอะมึง ฟอนคักเนาะ แถวนี้เนาะ ปลาแนวนี้มีแน่นอนแล้ว ไปทางไหนต่อบัดนี้ กลับคืนบ่
โอ้ยใส่อยู่หน้าเว้นเขาใส่กินเบิดแล้วบ่เนาะ
รับประกัน
นี่เหลืออีกนะ
เอาขอรับประกันนะ
รับประกัน
เออเอาข้อรับประกัน
เอา
แกถือบ่ถือบ่ฮู้
ถือบ่ถือบ่ฮู้ บ่ถือก็ขุดเอานี่ขึ้น บ่ถือขุดเอาเลยไอ้คันนาสองคัน
มั่งแท้นะ
มั่งเลยจะใจวะ
ใจดิ
ใส่สาม ไป
หกหลัง จุดนี้หกหลัง ไปจุดต่อไปเข้าบัน จุดสอง
ผู้ใดเป็นแม่เป็นหน่วย
โอ้ย โอ้ยครับ ครับ ดูวะตัวหกแห้งแล้ว ไป
ไป
บ่
มันมีห้องครับ
ไม่มีหรอก
โอ้ดีเนาะ
หลังก็ไปหลัง
โอ้ย บอกว่าเขาอยู่ โอ้ย เขาบอก ว่าทั้งหมดนี้มันเป็นป่าเขาบานเลย ไป จุดที่สองเรา ตำเสาอันนั้น ว้าย ตำเสาแดนหนูหันน่ะ บ่ค่อยแนว บับโดด หลุดอานเบิดเลย
อันไหนขาด
บ่ว่าตกจากอานเบิดแล้ว ค่อยเห็นบ่แห้งอ่ะ เป็นป่าเขา โอ้ เขาก็งามคักน้องเอ้ย เห็นบ่
พี่น้องมาชม
มาชม มาชม มึงไป โอ้ย น้ำยังมีอยู่ตัวนี้ ใส่
นี่ฮอยย่างเปียกๆ ตัวนี้
โอ้ย ก็แม่นอ่ะนี่ นี่ มันย่าง
เดี๋ยวกัดเขาว่ามันใส่เลย มันมากัดเขามันใส่เลย
มาเบิ่งดูนี่ ฮูนี่
เอาฮูนี่ละ เอาฮูนี่ละ
อ๋อ นี่ไฟ
ไปทางไหนนี่
เดี๋ยวต้องให้เก่งๆ เดี๋ยวนี่
ถ้าว่าได้ขุดเอาด้วยมือ
โอ้ ฮูนั่นใหญ่ว่ะ
อยู่นี่เดี๋ยวนี่
นี่ นี่ อยู่นี่
นะ
เอา อาจารย์ บุก
ใส่หมดเลย
หาแปลวเลย
บุกแหลกเลย
เออ อ้อมคอก อ้อมคอก
อ้าว พี่ เป็นยางนะพี่
อ้อมเลย
เนี่ย ฮูมันจะเดือด
โอ้ย ยางกินให้หน้า
ไปไสดอก
ที่นี่ละ โอ้ ตัวนี้ พี่ มันอันนี้
โอ้ หย่อ มันหย่อเข่าลงนี่
ขี้ควายมันเห็นบ่พี่ ขี้ควายมัน ในกูโปรตีน
ตีนใหญ่เด้ ตีนใหญ่
เอาของหัว เอา
เอา ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงที่หมายของเราแล้วนะครับ โอ้ นายพรานใหญ่เขาออกก่อนเลย ยังจำได้บ่ได้ จำได้บ่เนาะ ออกไปก่อนนะเนาะ พูดนายพรานออกไปก่อนนะพี่น้อง โอ้ย มืด มันมาเด้อปู่เอ้ย ท่านได้กินข้าวแลงอยู่เด้นี่ โอ้ย หมานบ่เนาะ ตำดังให้ตัวได้ไหม อุ้ย นก นกเขา ฮะ เป็นจั่งใด สักกี่ไสดอกเขาจำ โอ้ นี่ไม้ไว้อยู่
ถือว่าผู้ช่วย
อยู่คือเก่าบ่ ใช่เนี่ย เงียบกิ๊บพี่น้องเอ้ย มันไวโพด มันยังบ่ทันค่ำ ลั่นอยู่แม่นบ่นี่ โอ้ย ลั่นอยู่ตัวนี่
อยู่ก็เลย ฮะ
เรียบร้อย
มันหอดเด้อหอด
ว้าย หนูน้อย
ยังไงอาจารย์
<laughs> หนูซิ่ง โอ้ย ก็น้อยพอดูเนาะ โอ้
เนี่ยบ่ออก
ลั่นค่ะ
จังหวะเถอะ เหี้ยคนกระจายเลย
โอ้ย บ่อยู่ที่นี่
คิดดังเลย
นกมันบินออกจากนี่
ตามหลังนะผู้ช่วย เก็บไปพร้อมนะมือนะ เก็บไปนำเลยนะมือนะ
โอ้ย
เอาก็มาเก็บตัว
เดี๋ยวกำลังไปยัง
เป็นดี นี่หลัง นี่หลังหนึ่ง นี่ดี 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 หนึ่ง สอง แล้วก็สาม
โอ้ย หนูน้อยตัวทออันปูมือนี่
ลูกของลูกของ
ลูกมัน
ตัวเป่งมันจะแซ่บ
แล้วให้เขา
เดี๋ยวมันหงายเขาเขา
นี่
นี่น่าจะ
เสียกันนะ